ป้า มากินเด้อพี่น้อง แล้วบ่าวไป
แม่นเผลอนี่ก็เปียกแล้วว่านี่
มึงจะเบิ่งเด้
อ เออ เฮ็ด ผักไข่บาดนี่ เฮ็ด เอิ้นบ่าวลุงกินนำ
ชวนกันอยู่มัน
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผย มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อวานนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ ที่ว่าบ่เห็นบ่าวบุญเผยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ไปดองพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเป็นเขยเพิ่น เฮ็ดอยู่ครัวกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีเวลาแบบถ่ายคลิปลงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเลิกจากหลอกจากดองมาแล้วก็อยู่จกเสื้อผ้าแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซักเครื่องแน่ แล้วก็เอาลำโพงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเปลี่ยนฟอยล์ใหม่ เปลี่ยนฟอยล์ใหม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นบ่มีรถพี่น้องเนาะ ไปมื้อนี้ก็ถือว่าไปเปลี่ยนฟอยล์มานี่ก็ไปยืมเอารถน้องชายอยู่อีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ารถในเฮือนน่ะเพิ่นเอาไปนาแล้วเนาะ บ่าวแสน พอดีบ่าวแสนเพิ่นไปทางนา พาภรรยาเพิ่นไปพุ้นแล้ว เพิ่นลัดไปนาเลยแหละ บ่าวบุญเผยก็เลยบ่ได้ไปนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เลยเอาลำโพงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปเปลี่ยนฟอยล์ใหม่ ปาก 18 พี่น้องเอ้ยเนาะ กดออกงานดองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย งานบุญนั่นแหละ พอดีว่ามันขาด มันขาดก็ไปเปลี่ยนมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้ไปงานดองมื้อหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮาช่วงนี้ก็งานหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งงานบุญแน่ งานดองแน่พี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นมื้ออื่นพี่น้องเนาะ ก็สิไปนำบ่าวแสนคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเฮาบ่มีรถไปแล้วก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยนฟอยล์มาใหม่พี่น้องเอ้ย 500 บาท ปากหนึ่งตัว 500 บาท บัดเฮาไปงานบัดงานละพันพี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยนอันเดียว 500 บาท มีอยู่ปากหนึ่งยังบ่ได้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินได้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละจิตใจมักพี่น้องเนาะ มักในด้านเครื่องเสียง ก็เลยไปในแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มักม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ มักม่วนแน่ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่เห็นลงคลิปเมื่อวานนี้เนาะ บ่าวเผยก็มัวแต่ไปงานดองงานหยัง เป็นเขยเพิ่นแน่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไปเอาเครื่องไปเปิดไว้แน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะ เก็บนิดเก็บน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยก็ได้ <coughs> มื้อนี้ก็ถือว่าอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้วพี่น้อง มาฮอดแต่เซโนแล้วว่าซั่นเนาะ ก็สิอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องลงไปประกอบไว้ก่อนเนาะ เทื่อมื้ออื่นจะว่าสิมีงานอยู่จักเนาะพี่น้องเอ้ย ต้องลุ้นกันอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปงานแต่ละเทื่อก็บ่าวบุญเผยก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพราะว่าเฮาไปเปิดงานแหละมันมีเสียงเพลงแล้วเฮาถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าปิดเพลงไว้ถ่ายก็เป็นบางเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่ 500 บาทกับฟอยล์หนึ่งพี่น้องเนาะ ก็มีแต่หลายราคาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ราคาต่ำกว่านี้ก็อีกราคาหนึ่ง เพราะว่าเฮาต้องใช้ยี่ห้อดีเลย ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปคือว่านะพี่น้องเนาะ สบายดีลูกหล่ะ
สบายดี
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ฮะ ยังบ่ได้กินอยู่
โอ้ย
แม่เพิ่นกำลัง ทางสาวบุญเพ็งกับแพรวาไป ต้องไปซื้อเผอเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเผอ ซื้อเผอมากินอยู่เฮือนพี่น้อง บ่มีแนวกินมื้อนี้ ก็คือ <coughs> ตู้ลำโพงก็คือบ่าวบุญเผยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นยังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ขาดพาวเวอร์ตัวหนึ่ง พาวเวอร์มาซับเบสพี่น้อง พาวเวอร์เฮาบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ กะตู้ในบ้านเฮานี่ก็มันก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มันหลายแต่ว่าหากผู้ลางคนก็บ่ได้ออกไปพี่น้องเนาะ อิงตามผู้เพิ่นมักพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักผู้ใดเพิ่นก็ใช้ผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทีมงานเฮานี่ คือทางตู้บ่าวบุญเผยนี่ เอาง่ายๆคือว่าเครื่องเสียงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ มีผู้มาจ้างมาวานเฮาก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ งานเล็กงานน้อยก็ไคกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ กินแต่ละมื้อก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปไฮ่ไปนี่แน่พี่น้องเนาะ ซอยกันเก็บซอยกันหา ทางบ่าวบุญเผยกับภรรยากับพี่น้องเอ้ย <coughs> ลำโพงก็ยี่ห้อก็บ่ดีปานใดพี่น้อง ก็เก่าแน่ โครงปั๊มเนาะ บ่แม่นโครงหล่อ นานมาแท้เนาะ ผู้ไปซื้อเผอนี่ ถ้ารอเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปึ๊บ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็
พ่อแม่พี่น้อง กินอันนี้พี่น้องเอ้ย กินเผอพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่เผอ
เออ ซื้อมาแต่เผอบ่
แม่น
เอาบ่วงมาเด้อ
ยัง
พี่น้องเอ้ย
ผักบ่นี่
มีผักคือกันพี่น้องเอ้ย
เอิ้นป้าลุงมากินนำกันนะแม่
ป้าลุงเอ้ย มากินนำกัน
กินข้าวนำกัน
เอ้ย นี่
เออ กินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกัน เอ้ย
ข้าวกับหยังอันนี้นะ
ได้ให้นะ เอาไปกิน
เอาเบิ่งๆ จัดใส่ก่อน กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาก็ข้าวเที่ยงเฮือนกับลูกกับเมียมื้อนี้ ทางสาวเพลงมันสบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
มาพี่น้องเอ้ย จัดมา เบิ่งๆ ขยับไปอีกก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตกเด้
ตกหรอก
งาลาง
แล้วก็มาละ
แบ่งครึ่งกับบัตร 500
เอามาอ้ายเลย
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
อยู่หรอกเนาะ
แบ่งครึ่ง
ทั้งลูกสาวเพิ่นซื้อเผอมากินพี่น้องเอ้ย
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง มากิน
นั่งเก็บเจือลูก
เจือบ่เจือแหละ ป้าลุงเพิ่นบ่เจือแหละ กินข้าวกับหยัง ไกลบ่ไปซื้อเผอนี่ฮะ
ไกลแล้ว ใกล้
เออ โอ้ เออ คือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
กินได้ ไปกินแม่หมากมัน หมากมันหวานเลย
ผักหยังอันนี้น่ะ ผักหยังอันนี้
กะเดา
ฮะ
ผักเหลา
ฮะ
กะเดา ผักกะเดา
เออ
กะเดา
กะเดา เต็ม ปอ มากินเด้อพี่น้อง แล้วมาไป
มันแม่นเผอนี่ก็เปียกแล้วว่านี่
เผอเด้
เปียก มักกินข้าวเปียก
กินเผอ
มา มาเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวนำกันนี่ กินข้าวเที่ยง
ข้าวกับ
เที่ยง
ข้าวกับข้าวเปียก
คนก่อนนะว่านี่ฮ้อนจักลูก
ฮ้อนได้ลูก
โอ้ แดงแท้ๆ ลูกอ่ะ
แซ่บปะ
เป็นจั่งใด
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
โอ้ย จับเจือ
ตั้งออกนอกผมเอาข้าวเอา
ขังอยู่
เอาข้าวนี่ครับ
น้อย
กินเจือ
เนี่ย
ผักใส่ ว้าว
ให้ตักให้ในนั่งจับเจือ
มาพี่น้องเอ้ย
เยอะ
มีลาบซี้นมาแต่ดองเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ
กินแต่ซี้นบ่
ใส่ตู้ไว้
งามเลยค่ะ
อืม
ก็บอก
อืม อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังกิน
ไปล้างมือ
อืม เฮ้ยน้ำเนาะ
ไปล้างมือก่อน มือบ่ล้าง ป้าจ้ำคำข่าวลงไป
อืมอืม ยอดไปอ่อนเลย เป็นไงลูกหืม ฮะ เผ็ดบ่ อืม ใส่พริกลายบ่เผ็ดแท้
น้ำ
ผักเพิ่นก็
แดง
ผักเพิ่นก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำแดง
อืม
ไปเลย
แซ่บ
มือมา
ๆอืม
อิ่มน้ำนี่แหละคนกินอย่าง
น้องน้องว่ามีด้วย ด้วยน้อง น้องมึง
อันนี้
น้องมึง
กินกิน
บ่วงกลัว บ่วงกลัว
เนี่ย
บ่วงเฮาสิ
มากัดดิ
บ่วงเฮาสิ ไผสิเว้ากู ตาลุงเพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว
แต่บ่ลุงดูเห็นว่าลุง ให้ลูกมาดูเลย
กัดกับพริก
อืมมีพริกพร้อมบ่ อืม ลองดู โอ้ผักอ่ะ งามนะพี่น้องเอ้ยลอง วางตัวกินให้เบิ่ง อื้อหือ
ถึงแล้วบ่ ถึงแล้วมาดูจะเบิ่งเด้อ
เอออื้อหือเฮ็ดผักไก่บ้านนี่เฮ็ดอืม อืม อืมเอิ้นบาลุงกินน้ำ
ชวนกันอยู่มัน
อืม กัดพริกกินน้ำเนี่ยบ่ คือบ่ อืม สดๆเลยพริกเนาะครับ
รวมนอนเลยเนาะ
อืม
ถึงแล้วนี่เด้อ
อืมเฮ็ดรส
ดู
อืม
นี่
เฮ็ด เฮ็ดฮะเอาไปไหน
เดี๋ยวน้ำตาหน่อย
ยำน้ำตาลย่อย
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 เผ็ดคือเก่า
อืม
เกลือลูกให้กี่ห้องเสียงดังลูกบ้า
กินเอากิน
น้ำไป
น้ำได้ลูกหยินมาให้น้องเลยลูกอ่ะ หยินให้เจ้า
อืม
20,000สวยมากไงเกือบเต็ม
เอาน้ำแม่เหมือนน้ำแม่
สวย20,000พี่น้องเลยว่าคือ
นั่น
พอกินอยู่พี่น้องแล้วสวย20,000
บ้านเขาเนาะ
ครับ
จะเบิ่งเด้อป้า
20,000 ถ้าเป็นเงินไทยนี่ก็
จะเบิ่งเด้อป้าลุงเอ้ย
เท่าไหร่วะ
อยู่ตลาด 5,000 ได้บ่เต็ม
40 บาทบ่ คือเท่าไหร่
นี่จะเบิ่ง
40 คือ 80 เนี่ย
ป้าลุง
ว่าจะปลาดุงเบิ่งอยู่เลย
เบิ่งเด้อป้าลุงเด้อ เห็นตัวเด้อ
40 บาท
ในตาเขา
อร่อย
หืม
อร่อย
อร่อยบ่
แซ่บ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เดียว
ผักไทย อ๋อ สุดยอดเลย
บูมบามกินแบบ
กินแบบสายด่วนเลยเนาะ
เอามาละ
จ้ำกะปิใส่พี่น้อง
อิ่มน้ำ
พริกก็ใส่
น้ำ
พริกก็กิน ผักลง กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตามันน่ะ มาออกไปเฮ็ดเวียกพี่น้องกันมื้อนี้เนาะ
หนึ่ง หนึ่ง
ออกไปให้บ่าวแสนเพิ่น
หนึ่ง กระดำคนละเรียน
เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปคือเก่า
จะมาที่ไหนล่ะ
พอบ่ มาแต่
ไปลำโพง
ไปเวียนพลอยลำโพง
เออ มานี่ไปแล้ว มากิน นี่กู
ยังอันนี้น่ะ กินยัง
กะเปียก กะเปียกพี่น้อง
ข้าวเปียกบ่
ปัง
บ่จะเจือแล้วไปเฮ็ดค่ะ
ถุงปิ้ง ถุงตา เต็งเต็ง
ไอ้บ่ เอาไอ้บ่เสร็จมัน
เอ๊ะ
เต็งเต็ง เต็งเต็ง แม่
เผ็ดเด้
เผ็ดบ่บริการกิน กดปวดไหนคะ
อีหล่าไปใช้คืนนี่ลูก
ฮะ
เข้าไปใช้
ไปบุญ
เออ
ไปเฮ็ดหยังบุญ
แม่ได้เงินหลายได้ไก่เยอะ เมือนำว่าดุ แม่ตู้คอยแม่ดุ แม่ตู้มาไข่ ด่ากันเนี่ย ให้กูกวางให้มาแม่ตู้
เออ
มาพี่
ให้อ่ะ
ใช่บ้านนี้เด้
หยังก่อนที่ดี
ให้ยังน่ะ
เอ้า เขาไม่ตกลงไป
หืม คือให้
ให้ได้แม่ตู้ อันตู้ยอมหมดไป
เออ ตู้ยอมหมดไป
เออ
หมดไปไหน
หมดไปอันน้ำแม่ตู้เลย มิดมิดลูกลาไปแล้ววะ ละหมวยมิด
เจือลูก กินเจือ
เอานี่จักครั้งบ่าวแสนมันไปทางใดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกอะ ถ้าว่าเพิ่นไปนำมื้อนี้สิขึ้นไปทางบ้านน้องเดือนแล้วก็น้องนุ่งพี่น้องเนาะ พอดีว่าบ่าวแสนเพิ่น
น้องเดือนแล้วก็น้อง
บ่าวเผยบ่ได้ไป เพิ่นก็ยังบ่ได้ไปดอก เพิ่นไปบ่กล้าไปผู้เดียวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางขึ้นทางนั้นน่ะมันเปลี่ยวพี่น้องเอ้ย ทางเปลี่ยว ก็เลยไปผู้เดียวเพิ่นบ่กล้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าสิแล่นไปนำแถวสวรรค์ใกล้ๆ เนี่ย เพิ่นไปตู้พันมาจักเนาะ
เดียวไปพุ่นดุน มันได้เรื่องเลย แต่ว่าเนาะพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่อีหล่า แซ่บอยู่บ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่ อิหยังอะน่ะ ฮะ
แม่ว่าตักไงบ้าง
เอา แม่ตักให้มา โอ้ย ธรรมดา
บอกหน่อย บักวิก ให้ตักไงแม่เบอร์น่ะ ห่วย
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
อ่ะ กิน
แม่กับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่ง
ให้บาดตบเครื่องให้พ่อนะ ตบอยู่บ่มื้อนี้
ตบอยู่
ฮะ
เด้อพี่น้อง ทุกคนทุกคน
อ่ะ กะปัดเฮือนแล้ว
ทุกคู่ทุกคน ปัดเฮือนพ่อแม่อยู่บ่มื้อนี้ ถูเฮือนอยู่บ่
โดย
เออ เฮ็ดเลย เฮ็ด เออ เฮ็ด เฮ็ด
ทำเด้อพ่อ
มีคนกินเก่ง กินใหญ่ไว้ ใหญ่ไว้ไปโรงเรียนลูกเอ้ย เก่งเก่ง นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าอิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย ก็จนบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
กินนำแม่พ่อ เขากินนำแม่
ข้าวเปียก 20,000 เกือบบ่เบิด
เขากินนำแม่
เอากินก็มากินอันนี้นะ
โอ้ย
อิ่มแล้วบ่ ฮะ อิ่มแล้ว
แซ่บบ่
กิน กินให้มันใหญ่ไว้ เป็นยังไง เออ เห็นชัดเลย ตัด
ดื้อเลยลูก ดื้อ
ดื้อเลย ดื้อเลยนะ เจียวว่าเจียว เอื้อมพี่น้องเลยเนาะ โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะ แซ่บเลยพี่น้องเลย อ๋อ อิ่มคักเลยดิ ว่าอิ่มมันยังกินอยู่ปัง
อันนี้หมัดมือ
กินเลยค่ะ
เอาไว้ เอาไว้กับแม่ลูกดีๆ
แม่ลูกกิน
มาลูกอยาก ว่าเอาเย็นด้วย รีบๆ พี่น้องเลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย อ๋อ เขาอิ่มแล้วก็คือสิเอาลำโพงลงไปประกอบไว้เก่าพี่น้องเลยเนาะ
ลงไปนำแม่พ่อ
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไว้เลยเนาะ
ลงไปนำแม่
อ่ะ ลงไปยัง บ่มีรถขึ้นมาแล้ว พ่อย่างขึ้นมาบ่ได้
พ่อย่างขึ้นมานำนี่
รถน่ะ รถมีแต่รถ ว่าอ้างน่ะ
พ่อย่างขึ้นมา
มานี่ มานี่ สิถามนี่ มานี่ มานี่ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
มานี่ก่อน บ่าวลุงว่าอิ่มแล้วบ่ กินข้าวนั่นบ่ เอามา อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
เออ แซ่บอยู่บ่หวาน
แซ่บอยู่
เออ
อันกินเบอร์หวานกินเบอร์ เอาปลากินน้ำบะ
เมื่อคืนนี้นอนกับไผเมื่อคืนนี่
เอาก็นอนกับพ่อแล้ว
เออ นอนกับพ่อสองคนเนาะ
สองคนลูกคนเลย
แม่ไปไสจั่งนอนกับพ่อ ฮะ
แม่ไปบุญ
แม่ไปบุญ
ไปบุญกินกุ้งไก่ได้เงินหลาย
เออ
ได้เงินหลายเถอะ
เงินมาใช้หลายแท้
อัน แต่มีว่าเก็บของคนละ
เออ เงินหลายบ่
คนนี้เงินหลาย ว้าย อย่าหัวเยี่ยมเลย
ยังน่ะ อ๋อ
โอ้ ว้าย ว้าย
เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยกับสิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็แจ้งให้พี่น้อง FC เฮาได้ฮู้เด้อนำกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเนาะ ไปงานดองเพิ่นแน่ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่มีรถไป ว่าไปนำบ่าวแสนเพิ่น เพราะว่าบ่าวแสนเพิ่นลัดไปทางนา ก็เลยเพิ่นไปกับภรรยาเพิ่นก็ออกพุ้นเลยพี่น้องเนาะ บ่าวเผยบ่มีรถก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าซักเครื่องแล้วก็เอาลำโพงไปแปลงแน่พี่น้องเนาะ น่าจะเป็นมื้ออื่นพี่น้องเนาะ มื้ออื่นไป เอ้า ยังลูกนะ มื้ออื่นไปคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจบ่าวเผยแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอามาสบายดีป้าลุงก่อนไว้
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ
พบพ้อกันคลิปหน้าเลย
เออ กับน้องแพรวาคือเก่า
กับน้องแพรวาคือเก่า
เออ เออ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะ สบายดี บ๊ายบาย
มึงบอก